ใช่
หาเรื่องลมหนาวแน่
อบไก่ อบกระปีบมันปะ
อืม
อบกระปีบ เบิ่งขั้นตอน ข้างแบบนี้งุ้มกระปีบงุ้ม เอากระปีบงุ้ม
มันมืดเลยเนาะมันนั่น
แล้วพี่หน้า
มาโอ้พี่นาง
อันนี้ย่างหมูนะครับย่างหมู ไอ้ม้าเทศกาลหนึ่งก็
แฟนโดนตา
แซนโดนตา อ่าบ้านโคกโคกลาม
เอาอีกวะเอาอีกวะ
บ้านโคกลามหมู่หก
ลูกลาบค่ะ
บ้านโคกลามหมู่หก
พวกลาม
ลูกลาบเมืองแกค่ะ
ตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
โดนจานใจชายเด้อบางโอนเอ้ย
บอเออบอประโอนบอประโอน
เปิดเปิดเปิดนะเปิดป้าปิ้งแล้ว ไปตอน เป็นไง ของเป็นของไหว โอ้นี่บ่
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่น
ใจ
อันนี้อันนี้เด็กน้อยนครสวรรค์เนี่ยนะมา
ตักตักอีกตัวลูกตักอีกที่ไก่เนี่ย ตักเทลงมาให้ยายตักกิน
ใจเด้อ
ไก่เดี๋ยวต้นหนึ่งพอต้มอีกก็ได้
อบไก่นี่อบไก่อยู่ครับ
เดี๋ยวกำลังสิเฮ็ดไฟมันอ่อน
เท่เท่ว่ะเท่ลงหมดน่ะยายมันเหลือต้นหนึ่งเดี๋ยวเอาต้มอีกต้นหนึ่งก็ได้ดอก
โอนเกินใจ
เอาเอานั่งกันครับนั่ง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 
มันเตรียมแล้วเขาจะกินข้าวกับพริกมั้ย
อืม
มันมีเหลืออยู่นั่นเดี๋ยวไปจำมาอีก
กินกินกับแก้มเบิดเดี๋ยวกินเขากับแก้วก็ได้ดอก
ฮะ อย่างนั้น
มาร่วมงาน ไอเทศกาล
ยายนั่งพูดว่าก็ได้ยาย
ประเพณีของ
กินเลยเขา
อ่า ทางสุรินทร์นะครับ เพิ่นเอิ้นแซนโดนตา แซนโดนตาเป็นประเพณีโบราณ
เออนั่นแล้วนั่นแล้วไปยังดอก
ที่ลูกหลาน บ่ว่าอยู่ที่ใดบ่ว่าอยู่กรุงเทพหรืออยู่ทางใดก็ของ ประเทศของนั่นจะต้องกลับมารวม กลับมารวม เป็น ผู้ใดอยู่ไสก็ต้องกลับมารวมในมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยว
เพื่อทำบุญให้บรรพบุรุษ อันนี้ก็เสื้อสายเขานะครับ พ่อเขาเป็นเสื้อสาย
ลุงก็แก่
พ่อเป็นคนสุรินทร์ แม่เป็นคนนครสวรรค์ ต้องมาบ้านปู่บ้านย่า เพื่อร่วมประเพณี วัฒนธรรม ของ
เก้าอี้มาให้ยายนั่งเลย
คนสุรินทร์
นั่งนั่งเลยนั่งเลย
หัวไก่
เดี๋ยว
เบิดแล้วเหลือแต่กระดูก
เดี๋ยวสิหายเงินไปศัลยกรรมหรอก ฝากขึ้นปิ่งหมู
เอาวันไหนล่ะ
เสริมหมูว่าท่านกับเสริมนม นี่เสริมสองอย่าง
เอาแก้วมาให้ป้าก่อนที่
มีแก้วแล้ว แก้ว พี่น้องที่มาโฮมกันครับย้ำแรงเออนั่นแหละแก้วแล้วใส่ใส่ใส่น้ำแข็งเลยลูก
หัวไส้ละมูนั่น
เดี๋ยวก็หอดหรอก
มูนะจ้า พูดนะถ้าสมัยเทวในค่ะ
เป็นเป็นคนสมัยใหม่เด้อ
อีบ้านี้
ที่ไปลง YouTube ด้วยครับเนี่ย
ต้องยูทูบอันนี้
ทางทำมาหากินเหล้า
อ่ะ ว้าถ้าสมัยค่ะโอ้ยเรื่องเห็นว่าแล้วเราเลย
กูออกหมด
ลิ้นลิ้นให้ป้า
เต้ป้าเนี่ย
จ้าที่เราในในนี่ เท่จน เต็มแก้วเลย
บักตัว ไป มานี่
เราต้องต้องเล่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมก็ท่านแหง
มื้อนี้มื้อนี้พ้นสีห้ามเนี่ยเฮาหอดแจงได้นี่ มันมาพ้นตั้งแต่มื้อวันที่สามที่วันที่สาม เออพายุมันเข้านะ แต่ถึงอีสานลางก็จบเลยเขาคุเป้หมด
นะ
นี่มาไทยกุ้งแช่น้ำปลาเขาหนีเลยลูกมาไทยกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
ใส่มาเดียวมือขวดนึงกันนะ
โอ้แซ่บชายเอ้ย
นะ
ใกล้ใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพรวมก่อน
มือมือถ่ายคลิปมาแล้วมือถ่ายคลิปมาแล้ว
ลงยูทูบมันช่องโอ้ดังแท้เลยมันหอแล้วก็สวรรค์เลยบ้าน
กุ้งแช่น้ำปลาอันบ่เนี่ย
จ้า
ปลาเนี่ยอ่ะซุ่ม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 มันอยู่ในตึกนี่
อายว่าน้องหมาบ่ได้กินข้าวหมาก็วุ่นแล่นออกเลย
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะเมนูเมนูกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ
กินเลยกินเลย
ผู้ใดก็กินมากับน้ำมัน
กำลังแกะกุ้งอยู่ จะทำกุ้งแช่น้ำปลาให้ แกล้มกัน
ไม่หรอกตอนแล้วค่ะ
ไอ้พ่อมาถ่ายปิ๊บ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 อาทิตย์ดิ
เปิดได้ยังปิ๊บอ่ะ
จ้าหาพี่ไอ้ยังไงยังว่าบ่หันเปิด
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ยนี่เนี่ย
สวัสดีละสวัสดีละไทย
หาหาผู้เดียวเดี๋ยวเขาว่าตันวะเอ้าดูเดี๋ยวพ่อเดินดูตัวระวังเดี๋ยวมันจะปีนเข้าเด้ไกลกระโดด
มาเลยจะมาเลยมาเลย
แต่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิเอาสุกแล้ว
ไม่ได้บอกให้เขากินตอนนี้
วันใหม่ดำปี้
เอาวางไว้เผื่อมีใครกิน
ระวังกระเป็ดถือระวังกระเป็ดถือ
ระวังกับ
ดูเมนู
ความได้ยินนะ
เมนู มันคือ
ไม่
โอ้
สวยงาม สวยงามไหมสวยงามไหม
ไก่บ้าน
เลี้ยงอุยหุยเลย
ระดับเทพแล้วเนี่ย หาใครจับยากแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยไปหาจัดการได้เลยไปไป
โอ้ใส่ผ้ามัน
ป่าเขาซับเขาก็ซับดอก
แต่มันเย็นจนค่อยซับ
อบปิ๊บอบปิ๊บ
ไปไปฉาก
ไก่อบปิ๊บ
เหลืองติ เหลืองนักร้อง
ไก่บ้านมันคือไก่
ไก่บ้าน
ตัวนี้ต้มหอนๆเนี่ย
โอ้นี่ต้มไก่ตัวเนี่ยวันนี้เมนูไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีแต่ไก่ทั้งนั้น มีกุ้งมีของทะเลนี่เนี่ย
แค่นี้เอง
ลนไม่พี่ไอ้
เอาหมอลงก่อนเถอะ
ไปไม่ได้เลยเด้อต้องหายาย
ยับยับยับแข็งมาทั้งที่
บรรยากาศบรรยากาศ
ยับแข็งมาที่
ไปไม่ได้นะ
โอ้นั่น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 
ยายตอนหาไป
หอน
อ่อนหวากับจะฟังให้มันเย็นก่อนค่อยอันค่อยซับก็ได้หรอก
เอา เอา ต้นนั้นต้มเกลือเราแหละไก่ ต้นนั้นก็ต้มเขากุ้งตั้งหากต้นนั้น
บรรยากาศ
หม้อน้อยนะ
บุ๊กนั่นบ่ได้กระตือบุ๊กกระตือ
โอ้
อย่างนี้กับเบี้ยพอสองหลู
อยุธยา
จอก
ใส่ใส่ใส่บังหน้าบังหน้าวะห้ามบังหน้าเนี่ยวะ
อยุธยาเพิ่งมาถึง
เดี๋ยวเด้อเด้อเนี่ยหยุดยากมากเลยเด้อเนี่ย
อ่านี่อยุธยามาจากอยุธยาเนี่ยเพิ่งมาถึง ที่หลังเลย
มามาลาก็มู่ปีนี่
นครสวรรค์เมาไปแล้วอยุธยาเพิ่งมา
มามาก่อนเมาก่อนมามาที่หลังก็เมาที่หลังเด้อ เออ วันนี้เงินหมื่นเราเพิ่งออกเราใส่ไปเลย
สิเบิ้ง
ยังไม่ได้เลยนครสวรรค์ยังไม่ได้
อย่าเพิ่งว่าอย่างนั้น
ยังไม่ได้เหรอ
อย่าเพิ่งว่าอย่างนั้น
ยัง
ถ้าบอกว่าต้องบอกว่าได้ก่อนเรามางานก่อน
พอสวรรค์จะกินอะไรก็ได้เขาเงินหมื่นพอๆนะเขาหรือ
โอ้ย
หัวแสบเขาอยู่นี่เขา
เอา
เอาตาเอา หัวขา
มีหน่วยเกย์แล้วก็หนักแกจะ
อบปีบอบปีบ กินโชว์ดู
กินโชว์ ตาไทย
โชว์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 
ไทยลงอยู่ ตาไทยลงอยู่
โชว์โชว์โชว์ ไก่อบปี๊บ อืม
หัวลอยยุทธยาโดยเฉพาะไอ้นี่ครับ
อันนี้อันนี้ยุทธยายุทธยายุทธยา เพิ่งลงรถ
นักร้องนักร้องมาจากยุทธยา
เออนักร้อง
เปิดวงว่าเหลือม กูตั้งค่ายว่านั่นสิ เหรอกูตั้งค่ายมึงขวดนึงก่อนได้น่ะ
เปิดวงเปิดวง
เปิดวงนาทีว่าเขาว่าเปิดวง
เปิดวง
เพลงเพลงเปิดวงกับเพลงไหนที่มันได้ติดดูดูนั่นน่ะว่านั่นแหม
ได้ได้มาแต่ตู้
ซาดเนี่ย
ได้มาแต่ตู้กับมิกพาวเวอร์พอได้มาโอ้เสียดาย
มือสองเก่ง
มือสอง
ไปหอดหมองมาแล้วว่าท่านเถอะ
ไอ้บักสองเดือนมันอิ่ม
โอ้ยังถึงท่านมัน ปิ่งหมูยาเต้าได้มันกับพ่อท่านขึ้นเต้าน่ะ
อิ่มมาอยู่เลยดิ
ไก่มาตัวนึง
ไก่มาต้นหนึ่งเหรอ
เอ๊ะแค่เบิดตัวเดียวนึงนะ คนบักโตบักใหญ่
ไก่สี่ตัวเรียบร้อยหมดเหลือเครื่องในไว้ให้ป้าผัดให้ลุงกินน่ะนะ
โอ้ คือแต่ยังที่อยู่ก็คือหอนลูกอยู่ตัวละ
ติดแต่หอนลุงเขานั่นแหละ
ไว้วานเงี้ยมือ
เฮ้ยให้ลุงมึงลงเลยของนั้นนั่นแหละ ให้ลูกมึงลงเลยของไงผมกูลงมาเศร้านี่มาเลยวันมันไม่หยังดอก
ลงคลิปเลยนะเนี่ยนะมองกล้องด้วยนะ
แม้ยามร้องไห้ คอยปลอบ ยามเหน็บหนาวให้ผ้าห่ม เห็นเธอมีความสุข ลำบากกายก็ทนไว้ เป็นสาย สัมพันธ์ ที่ไม่มีวันสิ้นลงแม้วันตาย เจ้าคือดาวดวง เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดิน ข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี
เอาตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย
รวย
ของมาลำนะครับ
ร้องดังกว่านี้หน่อยร้องดังกว่านี้หน่อย
เพลงแม่เพลงนั้นน่ะ
เพลงนั้นแม่แต่ยังไม่ได้แกะเลย
คุมลีดเด้อเราน้องว่าหนูคุมลีดเราบัดนี้
มึงมาดีไหมฮะ
ดีเป็นก็ดีแล้ว ลองจับคอร์ดเป็น
ก็ถ้า ก็ถ้าเกิดว่าจับคอร์ดได้ร้องเองได้มันก็หากินได้แหละ ก็หาเงินได้เลยชั่วโมงนึงอะ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเองเล่นแป๊บเดียว
นั่น
ถ้าเกิดว่าแบบว่า
หาเงินง่ายได้อ้วนนี่ พอมึงไปขับสิบล้อเลย
ชั่วโมงละหกร้อยเลย
มันอยู่แต่กระลาดเหล่าเดี๋ยวสิไปหา สนอง
แล้วพวกค่าเราดอก
ว่าพ่อค้าเหล่าดอก เยี่ยมเลย
เสียออกวะเนี่ยเนี่ยเสียออกวะเนี่ย เสียออกยูทูบวะเนี่ย
ปัญหาที่เก็บเอาไว้ก็พลันวิ่งเข้าตา
ออกไปโลดตา สนใจดอก
แม่พี่ไม่ชอบ รสชาติของชีวิตที่น่ากลัว คือโคการว่าใครไม่เข้าใจ โอ้เธอเบื่อ ท้อ เกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด
เอาป้ายังเมียเด้อหมูปิ้งเด้อ
กับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยละลาทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้
ตัดไม้ไผ่น้ำมาเห็นไม้หีมาอ้วนวะ
จะตัดไม้อีกลอยไปได้
โอ้เธอ
ไก่ย่างโตเนี่ยนะก่อนไก่ทอดปิ้งกำลังกินแบบ
เกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยละลาทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ
อีกตอน
และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้ ประมาณนี้ครับเป็นเพลงเรียกแขกเพลงเรียกแขก
ติ๊บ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 
ขาดไปแล้ว
เออจะสิมึงสิได้เงินเด้
เฮ้ยเล่นพี่หน่อยนะ
เออ
มันคือดอกอีหลีมันมันสำเนียง มันไม่ใช่ทางผมหรอกครับผม ขอติด
เฮ้ยมึงก็ท่าบอกเฮ้ยเฮ้ยได้เลยว่ะเฮ้ย
รูปหล่อรูปหล่อด้วยรูปหล่อด้วย
หล่อถือกีตาร์แล้วโอ้โห
หลงไม่ไหวเลย
เจียวหวาน
เดี๋ยวหวานเลยกูว่า
เอาเอาลองดิเอา
อย่า
เอาถือก่อนถือก่อนเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาเอาตัดตัดเดี๋ยวตาอัดให้แป๊บหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องถือเฉย
ไม่เอาไม่เอา
ถือเลยเดี๋ยวตาเอาเสียงมาใส่
ๆเออ
ไม่เอาไม่เอา